ครับตอนนี้น้องๆก็มาครับเอารถมาช่วยกันครับ ตรงนี้ตรงสวนลุมพินีครับมีชาวบ้านมา คนที่ตกงานคนที่ไร้บ้านคนยากคนจนก็มารอรับข้าวน้ำกันครับ ข้าวสารอาหารแห้งก็มีพี่น้องประชาชน มูลนิธิแล้วก็จิตอาสา ใครที่มีเงินก็แจกเงินได้ครับใครมีข้าวแจกข้าวใครมีน้ำแจกน้ำตามกำลังที่ท่านไหวครับ เพราะว่าหนทางอีกยาวไกลเราจะผ่านมันไปให้ได้ครับ ยามนี้ทุกยากทุกคนช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันครับ ทั้งจิตอาสาทั้งภาครัฐประชาชนพี่น้องทหารตำรวจอสมแพทย์พยาบาล คนรวยคนจน มีกำลังอะไรครับทำกับข้าวเป็นแจกกับข้าว มีเงินแจกเงินครับมีน้ำมีข้าวแจกข้าวแจกน้ำ มียาแจกยาครับ เอาที่ท่านสะดวกแล้วก็ กำลังท่านไหวครับเพราะอีกยาวไกลครับ ผ่านไปด้วยกันครับเราจะผ่านกันไปด้วยกันครับผมเคเยาวราชจิตอาสาเคเยาวราชจาก สวนลุมพินีครับ แล้วเราเจอกันนะครับที่หัวลำโพง เสาชิงช้า สนามหลวง คลองหลอด สวนลุมพินีครับ หน้าบ้านท่านจังหวัดท่านมีอะไรท่านแจกได้เลยครับ มีเสื้อผ้าแจกเสื้อผ้ามีข้าวแจกข้าวมีน้ำแจกน้ำมีตังแจกตังเลยครับ ทั่วประเทศครับทำได้เลยครับ สร้างภาพได้เลยครับสร้างภาพดีๆไม่ได้ภาพตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยตรงนี้คนแก่ครับ เราสร้างภาพดีๆช่วยเหลือกันครับคนไทยไม่ทิ้งกันเราจะผ่านยามทุกข์ยากนี้ไปด้วยกันครับผมเคเยาวราชรายงานจาก สวนลุมพินี ตรงพระรามสี่ครับ ขอบคุณมากครับผม